สวัสดีครับ คนบนดอย Channel ครับ สวัสดียามเจ๊านะครับเนาะ วันนี้จะมาเพาะเห็ดห้าครับ หรือว่าเห็ดตับเต่านะครับ ราคาแพงมากครับ เห็ดนี่โลประมาณ 200 เนาะ
280 ถึง 300 ครับ
280 ถึง 300 ครับ ตัวนี้เป็นหัวเจื้อของมันนะครับ นี่ที่เปิ้นทำในห้องแล็บมาแล้วนะครับ ขวดหนึ่งเนี่ย 150 บาทนะครับ เอาไปใส่ที่โคนเก๊าไม้เนาะ เอาไปลงเจื้อแล้วก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้ถึง 20 โลนะครับ แต่มันจะทยอยออกมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะหื้อน้องมนูนะครับ เจ้าของร้าน
ตูนพันไม้ครับผม
ตูนพันไม้ครับ สาธิตการลงเจื้อเห็ดห้าให้เราดูนะครับ ไป
ครับผม
โอเค
วิธีการนะครับ คือตอนที่ได้เจื้อเห็ดมาแล้วครับ อย่างนี้ครับ ก็เตรียมน้ำครับ เตรียมน้ำตี้เป็นน้ำจากแหล่งธรรมชาติครับ อย่างเช่นน้ำบ่อ หรือว่าน้ำบาดาลหรือว่าเป็นน้ำเหมืองนี่ก็ได้ครับ
ครับ อ๋อ
อย่างนี้ครับผม
ไปดูกันครับ
อ๋อ ใส่น้ำประมาณ 2 ลิตรครับ
2 ลิตรนะครับเนาะ
2 ลิตรครับ ก็กะเอาเนาะว่า 2 ลิตรเมื่อไหร่ ก็ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนอันนี้ของถังเนี่ยครับ ก็คือ 2 ลิตรครับ ต่อต้นเนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปตี้ต้นกันเลยนะครับ
ไป
ครับ
ตามไปดูครับ นี่คนบนดอยจะมีเห็ดห้าเก็บกินใกล้ๆ แล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันจะออกเก๊าหยังครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกไม้ยืนต้นทุกประเภทครับ ยกเว้นต้นมะพร้าวครับ ต้นบง
อ๋อ
เก๊าบง เก๊าซาง เก๊ากล้วยนี่ครับ นี่จะบ่ออกครับ
นี่มีต้นกอกน้ำนี่ได้ก่อ
ต้นกอกน้ำได้ครับผม
อย่างดีเลยเนาะ
งามเลยครับผม
<laughs> ลุยครับ
ขอเน้นว่าบ่มีสารเคมีก็พอแล้วครับ บ่มีสารเคมีครับ เพราะว่ามันเป็นเน้นชีวภาพเนาะ
ครับ
ครับ
ไปครับ ลุยครับ
อย่างแรกครับ อย่างแรก ถ้าเราต้องดูต้นไม้ก่อนว่าต้นไม้เนี่ย ถ้าอายุ 1 ปีขึ้นไปเนี่ย สามารถใช้ได้เลยครับ
ครับ
ขุดประมาณห่างจากโคนต้นมาประมาณ 1 ศอกครับ
1 ศอก
จากโคนต้นครับ
อ๋อ แล้วเป็นวงรัศมีวงกลมนะครับเนาะ
รัศมีวงกลมอย่างนี้ครับ คือเราต้องดูว่า 40% ของต้นไม้เนี่ย ตะใดมันฮ่ม ตะใดมันแดดนะครับ
ครับ
เนี่ย ขุดคือเป็นแนวทรงพุ่มครับ นี่ครับ
เขาขุดเป็นวงไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
เขาค่อยจากหญ้ามาทีหลังครับ
สังเกตนะครับ ก็จะมีฮากฝอยอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่คือฮากฝอยของต้นไม้เนาะ อันนี้มันปุดไปเหมือนอย่างครับ เดี๋ยวเขาจะเชื่อมต่อกันเองเนาะ
นี่คือฮากของเก๊าบะกอกน้ำครับ
ครับผม เนี่ย ขุดเป็นทรงพุ่มครับ
โอ้ ดูฮากมันด้วย
พอขุดเสร็จเลยครับ ก็ทำ <coughs> ถ้าได้หัวเจื้อตัวนี้มาแล้วเราก็เอาผสมน้ำ 2 ลิตรครับ นี่ครับ
โอ้ ขวดหนึ่งใส่ได้ประมาณกี่ต้นครับนี่
ส่วนถ้าจะให้ดีเนี่ย ขวดหนึ่งต่อหนึ่งต้นจะดีกว่าครับ ตามอัตราส่วนนะครับ
นี่ครับ นี่ผู้สังเกตการณ์ด้านหลัง <laughs> อีแม่ผม <laughs> มาดูใกล้ๆ กัน ไม่ได้เข้า <laughs> ที่อายกล้องเราเหรอ นี่ครับ ผสมเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้
เนี่ย ผสมเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้ ครับ สีมันก็เหมือนครับเห็ดห้าเลยนะครับเนาะ
ครับผม เพราะว่ามันเป็นเห็ดชนิดเดียวกันที่เอามา
เขาเอาเนื้อเยื่อมันไปทำอย่างไรครับ วิจัยอย่างไร ในห้องแล็บอะ
เอาจากโคนมาครับ โคนที่สมบูรณ์ที่สุดครับ
อ๋อ
เอาไปเข้าแล็บ แล้วก็เอาตัวที่ยีนนี่มันดีที่สุดครับ
อ๋อ
แล้วก็จะเยียะหื้อมัน เนื้อเยื่อมันนัก
อ๋อ
บ่เหมือนกับตอนเวลาเราเอาเห็ดเก่ามาปั่นเนี่ย มันจะไอเส้นใยมันจะน้อยกว่า
อ๋อ
แต่อันนี้เส้นใยมันจะ
ตอนนี้เขาเลือกเอาเห็ดตี้แข็งแรงเนาะ
ครับผม ก็ทำการเทลงไปเลยครับ เททีเดียวเลย อย่างนี้ นี่ครับ
อ๋อ ครับ นี่เขาใส่แค่เป็นครึ่งวงกลมนะครับเนาะ
ครับผม อย่างนี้ครับ แล้วเขาก็เอาอันเก่ามาเนี่ยเทลงไปครับ
ต้องเอาเฟืองอย่างปกได้ก่อ
ครับ เดี๋ยวถ้า
แม่เอาหญ้า
ถ้ามีเวลาก็เอา
เอาหญ้าแห้งได้ก่อครับ
เอาหญ้าแห้งก็ได้ครับ มาทับไว้ครับ
อ๋อ แม่เอามาหน่อย
ใช้เวลาประมาณ 8 เดือนขึ้นไปครับ อยู่ที่สภาพดิน
8 เดือนมันจะเริ่มออกไหมครับ
ครับผม
มันจะออกตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม มันจะออกตรงนี้
นี่ครับ เอาฟาง เอ้ย เอาหญ้าแห้งครับ ปกเข้าไปครับ แล้วระหว่าง 8 เดือนนี่เราต้องดูแลอย่างไรครับ
ก็ถ้าในระยะเวลาที่ฝนมันตกเนี่ย ให้เอาขี้งัวมาโรย
อ๋อ ครับ
เอาขี้งัวมาโรยข้างบน ถ้าฝนมันตกก็เอาขี้งัวผสมน้ำ ผสมน้ำ
ครับ
สักหน่อยเนี่ย แล้วก็เอามาหด ขี้งัวเนี่ยจะเป็นทั้งปุ๋ยแล้วก็เป็นทั้งอาหารของเห็ดนี่ครับ โดยที่บ่ต้องเอาใส่อะไรอย่างเลย
ครับ เขาใส่เรื่อยๆ เลยเหรอครับ หรือว่าไง
ทุก 15 วันครับ
ทุก 15 วัน
ครับ
ใส่เยอะก่อครับ
มันนะครับ ตามอัตราส่วนก็คือสักขีดหนึ่งต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ
เอาผสมน้ำ
ครับผม
เอาแล้วมาหดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะเซาะซื้อขี้งัวไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
หนึ่งต้นนะครับเนาะ
ง่ายๆ ครับ ไผก็เยียะได้ครับผม
ยังมีแหมขวดครับ ใส่ต้นไหนดี เดี๋ยว
ไม่ใส่รอบหลัง
เดี๋ยวคนบนดอยไว้ใส่เองนะครับ นี่
เดี๋ยวคนบนดอยใส่เองแล้วกันนะครับ
<laughs> เดี๋ยวผมไปเลือกครับ เอาต้นตี้เหมาะสมแล้วกันครับ พอดีน้องเปิ้นมีเวลาน้อยครับ ต้นมะขามป้อมนี่ได้ก่อ
ได้ครับ
นี่มีมะขามป้อมครับ แล้วก็มีลิ้นจี่ได้ก่อครับ
ได้ครับผม
อ๋อ มะม่วงก็ได้เนาะ
มะม่วงก็ได้ครับ ส่วนมากถ้าเป็นไม้ยืนต้นจะได้ทุกอย่างเลยครับผม
อ๋อ แต่ถ้าหื้อดีนี่ต้องเป็นบะกอกน้ำ
บะกอกน้ำ
บะหนุน
บะม่วง
บะม่วง
ครับ
อ๋อ
มันจะออกดีครับ
โอเค โอ้ ง่ายมากครับ
ครับผม
ไม่ยากเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับว่าแหม 8 เดือนผ่านไปนะครับ จะเกิดอย่างขึ้นนะครับ สุดยอดครับ 8 เดือนผ่านไปนะครับ ไวปานหมอกนะครับ แต่เป็นผ่านไปที่สวนของน้องมนูนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นเห็ดนะครับ เห็ดจากสวนนะครับเนาะ
ครับ เห็ดจากสวนครับ
โอ้ ดอกใหญ่มากครับ เห็ดห้าครับ หรือเห็ดตับเต่าครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ อันนี้เก็บหลายรอบแล้วกะ
ได้หลายรอบแล้วครับ อันนี้เกือบหลำตาครับ เกือบหลำตาเนาะ พอดีอันนี้ไปเห็นก่อนก็เลยเก็บมาก่อน
อ๋อ ครับ
เก็บมาให้คนบนดอยเนาะ
ครับผม
คนบนดอยวันนี้แกงกินด้วยกันครับผม
ครับ
ครับ
แกงใส่ใบบะเม่าครับ โอเคครับ เปิ้นเป็นเพาะเห็ดขายเนี่ย เปิ้นต้องเซียนแกงเห็ดอยู่แล้วครับนี่
ครับผม
เดี๋ยวเอามาหั่นกันนะครับ
นี่ครับ
หั่นพอคำครับ นี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ชืบเข้าไปครับ โอ้ ลืมเขียงนะ
ครับ
ครับ ก็หั่นไปประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทางด้านนี้หั่นไปก่อนครับ เรามาดูเครื่องแกงของเราครับ ก็มีห้า มีเก๋อนะครับ ผงนัว กะปิครับ แล้วก็มีนี่ พริกแห้งครับ หอมแดง หอมขาวครับ ง่ายๆ ครับ แล้วก็มีใบบะเม่าครับ ใบบะเม่าไปไหน นี่ ใบบะเม่าครับ ที่เก็บมาจากสวนคนบนดอยครับ นี่มันอยู่ข้างสระน้ำตังลุ่มเนาะ ที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับเนาะ โอเค แกงกินกัน ซดน้ำฮ้อนๆ เหมาะๆ ครับ นี่ครับ กินครับ FC เจียงแสนเฮาครับ <laughs> ร้านอะไรอีกครั้งครับ บอกอีกครั้งครับ
ตูนพันไม้ครับครับผม
ตูนพันไม้นะครับโอเค เราจะย้ำเรื่อยๆ ตลอดคลิป
<laughs> มีกระทั่งไอ้อันนี้นะครับ ต้นตี้พร้อมลงนะครับ อย่างเช่นต้นบะกอกน้ำตี้เป็นกล้าไม้ครับ มีเจื้อเห็ดพร้อมด้วย
อ๋อ เขาซื้อไปปลูกเลยเนาะ
ครับผม ซื้อไปปลูกเลยครับ
อ๋อ แล้วก็ปลูกแล้วก็เห็ดก็จะออกเลย
ครับผม เห็ดก็จะออกเลยครับ ง่ายครับ เน้นให้ลูกกล้าง่ายครับ ไปปลูกก็มีเจื้อเห็ดเลย
อ๋อ แล้วก็บ่ต้องทำอย่างตี้เฮาทำเลยเนาะ
บ่ต้องครับ บ่ต้องครับ
แล้วสักเท่าใดอะ 8 เดือนเหรอ
ครับผม อาจจะไวกว่านั้น ถ้าดูแลเรื่องน้ำกับเรื่องดินครับ แค่นั้นครับ
แสดงว่าบะกอกน้ำนี่มันออกดีที่สุดเนาะ
ครับ บะกอกน้ำดีสุดครับ
ถึงเพาะขายเลยนะครับ
แล้วก็เร็วครับ
ต้นหนึ่งกี่บาทครับ ถ้าเป๋นมะกอกน้ำ
ครับ กึ๊ดบ่แปงครับ ต้นละ 300 ครับ
300 300 ครับ ความสูงมันเต้าใด
ความสูงมันประมาณเนี่ย ประมาณกี่เมตร
เมตรหนึ่ง
เมตรหรือ 2 เมตร ประมาณเนี่ยครับ เนี่ยครับ พร้อมลงเลย
เมตรปลายนะครับ
มีเจื้อเห็ด
ถ้าเฮาเอาเจื้อมา ถ้าซื้อเฉพาะเจื้อเป๋นขวดอย่างนี้ก็ 150 แล้วเนาะครับเนาะ
ขวดละ 150 ครับ ขวดละ 150
แต่เพิ่ม
ถ้า 10 ขวด ทางเฮาส่งฟรีคือ ครับ ครับผม ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อได้ครับ เบอร์ 062 931 3929 ครับผม
ครับ
หรือจะแอด ID ไลน์มา มะนูน มะนูน พิมพ์เล็กนะครับ MANOON
ครับ
underscore TOON ครับ
ก็หั่นเรียบร้อยครับ
นี่ครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเฮามาตำพริกกันครับ สุดยอด มาตำพริกนะครับ นี่ตำใส่พริกไปก่อนเนาะ พริกกับเกลือครับ ใส่เกลือลงไปมันจะได้ตำละเอียดง่ายครับ อันผงนัวครับ
ผงนัวครับ ผงนัว
นี่ฟ้าครับ ง่ายๆ ครับ แกงเห็ดห้า ขอหื้อมีใบบะเม่าเนาะ รีบมาเลยนะ เอาละ
ครับ
ต่อไปครับ ที่เหลือลงไปเลย ขาวหอมแดงครับ โอ้ วันนี้เราได้กิ๋นแกงเห็ดจากฝีมือของนักเพาะเห็ดครับ ฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดห้า ตี้สวนมีทำไว้ใหญ่กว่ากี่ไร่
ก็ประมาณ 10 กว่าไร่ครับ
สวนนะ
ครับผม
สวนตี้เพาะเห็ดห้านี่นะ
ครับผม
ก็ช่วงขายเห็ดห้านี่ ได้สตางค์นักเนาะ
ครับผม แทบจะบ่ว่างเลยครับผม อันนี้เนาะ ใจ๋เฮาฮักก็เลยมาแอ่วหาคนบนดอย ก็เลยเอามาฝากครับ
นี่
ชมคลิปบ่อย
อย่าลืมกะปิครับ
ๆ ครับผม อันนี้
กะปิใส่ลงไปเลย
ครับ
ครับ สักจ้อนหนึ่ง
ผ้ามันก็โอเคเนาะ ผ้ามันส่งไปผ้าบาง
วันหนึ่งนี่เก็บได้กี่โลอะ เฉลี่ย
ประมาณ 30 ถึง 40 กิโลครับ
40 โล จากใน 10 ไร่นี่นะ
ครับ
โอ้โห ท่านก็คูณเอาเองนะครับ ช่วงออกใหม่ๆ โลละ 250
พริกแกงเรียบร้อยครับผม
ครับ สุดยอดครับ ครับ โอ้ มองเห็นครับ นี่ใกล้ๆ หน่อย นี่ตามประมาณนี้ครับ
นี่ครับ
ต้องละเอียดนะครับ ต่อไปครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่พริกตะกี้ลงไปนะครับ นี่ เอาน้ำล้างครก ล้างแล้ว ปุ๊เอาน้ำเปล่ามาใส่ครกหน่อย
ซึ่งแหลกจริง
นี่ครับ อย่าไปตำแหลกเยอะครับ เดี๋ยวมันจะล้ำล้ำไป
หอมรส
เอาว่ามาใส่มันจะมาล้ำเหรอ
ครับขาดมาได้ครับ
ใส่น้อยใส่น้อย
อีแม่สั่งไว้ครับ
ครับ
น้ำล้างครกใส่ไปครับ
โดนดาว
เอาครับ ไปใส่อย่างต่อครับคุณสา
พอเดือดแล้วเดี๋ยวใส่น้ำห้า
เอาเดือดแล้วใส่น้ำห้าครับ รอเดือดนะครับ สักครู่ น้ำเดือดแล้วครับใส่ห้าลงไปครับเฮ้ย <laughs> อันนี้ปัจจัยครับอันนี้เจื้อเฮ็ดครับ <laughs> ไอ้ช่วงเห็ดฟีเวอร์นะเป็นอย่างเป็นเห็ดรสห้ามาของเต้มานี่ครับนี่ ใส่เลยครับนี่ตามลงเลยครับนี่
กี่จอน
สักสองจ้อน
สองจ้อนครับ ใส่น้ำห้าลงไป นี่ครับ สองจ้อน จางก้าคุณสา
แล้วแต่
ผมว่าซีป่ะเนาะ
โอ้
อ่ะสามจอนครับ
พบกันครึ่งทางครับจบเนี่ยกับเข้ามีการต่อรองกันมา
ต่อไปฮะ
เฮ็ด
เห็ดห้าครับ หรือเห็ดตับเต่า ปะโอ้ นี่ครับจิ้มรสชาติพอแล้วครับ จางครับจางครับใส่ห้าลงไปแฮมครับ พอเหรอน้อยกัน
ใส่น้ำเปล่า
แล้วแต่ความชอบครับอ๋อ ถ้ายังพอเดี๋ยวใส่น้ำปลาเพิ่มได้ครับ ต่อไปครับผงนัว ผงนัวกับรสดีหน่อย รับให้มันหู้ไปครับ <laughs> รสดีน้อยหนึ่งครับ อย่างละน้อยครับมันกลมกล่อมครับจมจอม อ๋อ สุกหรือยัง
ได้แล้ว ใส่ใบมะเม่า
ได้ละ ชิมรสดูก่อนครับ เข้มข้นยัง โอเคเสร็จแล้วส้มมะขามเปียกไปครับ พอเหรอ น้อย แถมหน่อยกาคนบนดอยแถมตลอดครับ ต่อไปครับใบบะเม่าครับ เร่งไฟหน่อย ชูครับเดี๋ยวไปโรยหน้าหน่อยหนึ่งครับ มานะ โกนครับแค่พักสลดเนาะ ตอนนี้ก็แกงเห็ดห้าเสร็จเรียบร้อยครับนี่ ชมผลงานกันเลยครับ ดูครับน่ากินมากครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
กินเลย
นี่ครับเห็ดห้าหรือเห็ดตับเต่าครับ รสชาติมันจะมีความเปรี้ยวครับเปรี้ยวๆส้มๆเค็มๆแล้วก็เนื้อเห็ดมันจะงึดๆครับงอดๆเลยครับสุดยอดครับ ต่อไป มันจะมีอย่างเดียวครับนี่เป็นต้มแซ่บหมูครับนี่แซ่บหมูครับ อาหารเจ้าเฮาครับ นี่ครับไส้ครับหม้อๆครับ ต่อไปครับ นี่เป็นอาหารทะเลครับ ยำปลาทูเค็มครับ ปลาทูมันอย่างดีนะครับ นี่ก็มีพริกน้ำปลาครับ ผักครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นไข่เจียวพระจันทร์นะครับ นี่แบ่งไปแล้ว <laughs> เป็นเสี้ยวพระจันทร์แล้วครับ โอเค ยอกครับ ไปกินข้าวกันครับ นี่ มา ลุย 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 ลำก่อครับ ไข่ลำก่อ
ลำก่อเจ้า
ลำก่อเจ้า
ลำเจ้าเนี่ย
เจ้า
ลำก็อร่อยอย่างเดียว
อร่อย อร่อย อ๋อ ต้องอู้ภาษาไทย มาเนอะ พี่น้องกินข้าวครับ โอ้โห หลากหลายครับ มีหลายอย่างมากครับ อย่างให้ดูนี่ก่อนเลยครับ พระเอกของเราวันนี้ครับ แกงเห็ดห้าครับ เห็ดตับเต่าครับ
แกงเห็ดห้าให้อ้ายทนงคนเดียวเลยครับ
โอ้โห กินบ่เสี้ยงครับ ช่วยกันกินครับ คือคนเดียวก็กินหมดได้นะ แต่เกรงใจนะ กินด้วยกันครับ นี่เลยครับ ขอน้ำหน่อยครับ น้ำซุป ครับ ปีไหนมันจะมีประมาณช่วงนี้นะ ฤดูฝนเนาะ
ช่วงมีนา มีนาถึงมิถุนา
กรอบเลย งึดๆ เลยครับ อ่ะ แล้วก็เหลือเวลาแหมเดือนเดียวอะเนาะ
ครับ แล้วก็จะเป็นช่วงพักหน้า
เมื่อกี้ที่เฮาอู้ไปก็คือ ใส่ขี้ควาย เฮาใส่ประมาณสามรอบ
ครับ
หรือว่า
แล้วแต่
แล้วแต่เหรอ
แล้วแต่ความขยัน
ขี้งัว
ครับ
ขี้งัวขี้ควาย
ครับ แต่เวลาเฮาจะฮดน้ำอะ เฮาใส่หน่อย ครับ เพื่อเป็นอาหาร
ถ้าใส่บ่อยๆ ทุก 15 วันได้ก็ดี
ครับ 15 วันได้
หรืออย่างน้อยสามครั้ง
ครับผม เดือนละสามครั้ง
เนี่ย เฮาใส่ใบมะเม่ามันจะออกส้มๆ หน่อย นี่ทำมือเหนียว
แค่ได้เกือบ 2 ปีแล้วครับ
เลือกจักไว้ที่อะ
นี่มันลูกตักนะครับ เปรี้ยวๆ
เพราะว่า
เอาอ่ะ เอาก่อน
แต่ก่อนเป็นคนชอบกินเห็ดเนี่ยครับ ก็เลย
น่ะ มีจ้อนอยู่นะน่ะ
ศึกษาแล้วก็
ตักมา
ไปซื้อกับแปงเนาะ ซอกก็ยากครับ
แล้วกินอย่างก็ตักเลย
ใส่
เพาะพันธุ์วิจัยเองเลย
ครับผม
ปีมัน
พอดีมีพรรคพวก
เรื่องตักให้เลย
ที่เขาสนใจเรื่องนี้ด้วย ก็เลยมาวิจัยพร้อมกัน ก็เลยได้ออกมาเป็นรูปแบบสมบูรณ์แบบนี้ครับ
เนี่ยผมวิจัยเห็ดถอบ ชิมอาหารทะเล
อาหารทะเลครับ ปูเค็มครับ ต้นมาจากทะเลเนี่ยครับ
อร่อยละผู้
ผู้ชอบเห็ดห้าก่อ
ชอบอยู่
แต่ชอบเห็ดถอบมากกว่าวะ
ฮะ
ยังวิจัย
กำลังจะอู้เลย
เออ วิจัยเห็ดถอบต่อเลยนะ
กำลังครับ
เห็ดถอบเนี่ยอยู่ในดินแบบ
ดินทราย
ทราย ถอบดินทรายครับ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหาชิ้นใหญ่ๆ ให้ท่านผู้ชมดูครับ เห็ดห้าครับ จริงมีดอกใหญ่กว่านี้สองดอกครับ น้องมัดขโมยไปครับ ขโมยไปแก๋งแล้ว ก็ว่าแต่ว่ายังถุงใหญ่เนาะ <laughs> ร้านนี้เขา ถ้าจ๋างเติมน้ำป๋าได้ เขาเติมทีหลังใส่น้ำป๋าเอา เห็ดห้านี่กิ๋นกับอาหารทะเลเข้ากันดีครับ
มันน่ามันจางมา
กิ๋นนี่มันกิ๋นจ้ะพอดี
อิ่มแล้วครับ
เรียบร้อยไปหนึ่งรายครับ
ไข่จ้าจุดเก็บถ้วย
จริงเหรอ
จ้องจะหมดแล้ว
อีเปรี้ยว กิ๋นอย่างนั้น
เปรี้ยวกิ๋นนี่ก็ต้มแซ่บ
ต้มไข่เจียวอะ
นี่ขมิ้น เหมาะ
เอาไข่ ไข่เอาลูกเอา
เอาบ่ลูก เอาบ่เปรี้ยว
เอา
ปิดท้ายด้วยเห็ดห้าครับ
เอา แต่ว่าข้าวหมดแล้ว
เอา
ปิดท้ายด้วยเห็ดห้าด้วยครับ สุดท้าย ยอด
ค่ะ
เติมอาหารทะเลเข้าไปหน่อย
โอ้ ข้าวตก
เห็ดห้านี่ ไอเดชว่า เอาผัดน้ำมันหอยกับลำเนาะ
เจ้า
จะได้แหมอรรถรสนะครับ
เดี๋ยวทำ
ตักมือพี่ตัวเดี๋ยวเปรี้ยว
ทำรอบเอามาผัดน้ำมันหอย
เดี๋ยววันที่ 6 ก็มา วันที่ 6 ก็มา
ขอใหญ่ๆ นะ ดอกใหญ่ๆ
ครับ
หมดเกลี้ยงครับ สำหรับมื้อเจ๊านี้นี่สุดยอดครับผม ครับ เอาเห็ดห้ามาก็เอามะนัดกลับไปครับ <laughs> เดี๋ยวมาส่งน้องมนูเขาก่อนนะครับ ไป ชมพู่
ฮะ
ใช้แรงงานเด็กหน่อย
เอามา
ยกขึ้นรถ
เทเลย
เทเบาๆ ก่อนนะครับ เออ ระวังช้ำครับ นี่ สุดยอด
ได้รถกลับไปกินแล้ว
เอาออกปุ้นได้แล้วต้องถอยหลังนะ
เนี่ยถอยหลัง เข้านี่
โอเค โชคดีเนาะ
โอเค โอเค โอเค
ครับ
เดี๋ยวปะกันใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
ฝากร้านด้วยนะครับ
ครับผม <laughs> เดี๋ยวมารอดูผลงานครับ ว่าเจื้อเห็ดได้ผลหรือเปล่าครับ แหม 7-8 เดือนนะครับ